อันนี้ก็เครื่องปรุงเพื่อน มีเครื่องปรุงสองด้วยเพราะว่าเราเราเราใส่สองห่อกลัวไม่อิ่ม พริกป่นแล้วก็มีหอมเจียวเพื่อนหอมเจียวแล้วก็พริกป่นโอเค แค่นั้น ผักลงไปเพื่อน ใส่พริกป่นหอมเจียว
สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้ก๋วยจั๊บราชาก๋วยจั๊บอุบลเพื่อนจ๋าใส่ไก่ด้วยมาเด้อ ชิมก่อน อุ้ยร้อนร้อนร้อน อืม อือหือเพิ่งขึ้นจากเตา อุ้ยแซ่บ อืม เติมใส่ต้มใส่โครงไก่เพื่อนจ๋าใส่ไก่ด้วย อืม อืม ทีนี้อันนี้ของจริง มา อืม ว้าย ร้อนร้อน แซ่บ สุดไก่ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมันจ้ะไม่ค่อยสบาย สองห่อ อุ้ย อุ้ย อืม เส้นเหนียวนุ่ม เส้นเหนียวนุ่มจ้า ว้าย โอ้ย ใส่ไก่ อืม กินขาหม้อ เมื่อวานก่อนทำคลิปเพื่อนๆลืมเปิดไมค์ ทุกคนปากเกือก อืม อืม เส้นเหนียวนุ่มมาก ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บราชาอุบลเพื่อนสนใจก็ ไปตำเด้อ ต่อต่อ ไป วัน อืม อีกอะ อืม วัน อืม วัน ของเจ้า โอ้โหเพื่อนๆเหงื่อแตกพักเลย โอเค โอเค ร้อนมากเพื่อนจ๋า ผ่านผ่านก๋วยเตี๋ยวราก๋วยจั๊บราชา ราชาก๋วยจั๊บอุบลเพื่อนๆจ๋า ผ่าน ทั้งแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งร้อนเพื่อนจ๋า โอเค สนใจก็ไปตำเลยเพื่อนๆจ๋าโอเค โอเคค่ะเพื่อนจ๋าไม่ไหวร้อนมากเจอกันคลิปหน้าด้วยสวัสดีค่ะ